มันต้องตำบลเรา
เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวพวกไหนนี่ ไอ้จ่าคือหมุนนะ เออ
ยังไงเจ้าคือทุ่มทุนสั่ง
มันเห็นตู้มาหอยครั้ง
เกียกินเลยเนี่ยทายเลยแมว
มันเห็นตู้มาหอยครั้งนี่มา
เบา
บ่คือแต่ท่องว่ะถอดออกซะ
เออ
เออในรถ
ได้รถได้รถ โอ้ย เจ้าคือโบโลกมากขอชิสลัดตำแหน่งให้เจ้า
เอียง
นี่
เห็ดรวดเดียวนั่น
น้องเพื่อนมาทำไมมีแต่คนน่ากลัวจัง มันกระซิบผิดเปล่า
เอาลำแพนไปเส
เมื่อเราจับเมียเราได้บ่
ยังมาเน็บในยังมาเข้มขัดว่าใส่บอกตากล้องเลย
ยี่ปุยปุยแท้
โอ้ได้เลย
ตีผ้าไป
เออ
ให้ความเมียกูด้วยสุ
หิมะไงหิมะอยู่
ถ้าหนานี้จะเลยเอาเพียงป๊อปโคกไอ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 สามสามเอาเพียงข้าวมาแล้วไหมลูก
ไปใส่ละ
หิมะอยู่ญี่ปุ่นมีไหม
สามกับเพื่อนมาสาม
จะเรียนบรรยากาศแล้วจะไม่มีแจ้งหนานี่นะ
ใส่นั่งยากเลยแรก จัดนั่งยากเลย
ให้มันนี่แหละ
พี่น้องนะครับเปิดรายการสาวน้อยเพชรแพง กันยายนนี้
ข้างนอกก็บอกดิยาอะไรไปดูยาอะไรสิ ไปดูยาอะไรสิอะไรน่ากลัว
เอาได้ที่บ้านฟินแลนด์
พอเป้าสิ
เดี๋ยวเสียงไป ครับเป่าพอมากพอ
ไป ไปฝุ่น
ตัวบ่ให้เราทาหนาก็จะเฝ้าได้ล่ะอีสามไหม
ไปแล้ว
ไปใส่
ไปลงแล้ว
เกิดมันโทรมาที่หลัง
เสียหน้าข้อกับ คือลือยุ่นแมว
นั่งยากแหม
โอ้ยอยากจะเขาเห็นเนาะ
หมอมันมันแบบนี้
แป๊บไปแม่ จัก
ไปไทยใส่
สาวน้อยระเบิดโลกับอ่อนตัวกับอ่อนเก้าวันแปดร้อยแปด
นะ เออ
เจ้าตัวบอกให้เราไป
เราอยู่บ้านเนาะ เนาะ เราอยู่บ้านดีกว่าเนาะ
อยู่บ้านดีกว่าไม่ต้องคิดถึงใจเลยเนาะ
เออพูดละตอนเงาเงาได้ไหมไหนพูดพูดให้น้องฟังหน่อย เดี๋ยวพี่จะซื้อขนมมาฝาก
ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้าน อยู่บ้านอะไรนะ
อยู่นี่แหละ
เออ
อยู่บ้านแพง
นี่หน่อยคือเนาะ
เดี๋ยวพี่เพลินพี่เพลินจะซื้อของมาฝากลำแพนไหม
อยู่บ้านแหละสบายเนาะ จมูกละ
พี่เพลินจะซื้อขนมมาฝากขนมขนมที่ญี่ปุ่น ซื้อมาฝากน้องไหม
มาทำไมมีแต่คนชอบพูดอย่างนี้อ่ะ
ก็ว่า ซื้อขนมเหรอ
เป่าเอิ้นมาติ
แต่มันต้องไปกรุงเทพก่อน
ใช่ ต้องไปขึ้นเครื่องอยู่นั่น ลำลำเพลินหัดพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นหรือยัง
ยัง
แม่จะไปไหม
โอ้มันติดตัว
ไปด้วยนะ เอาภาพนัก
เอามือนี่ มาดักรับจาก
เราไปเที่ยวข้างในก็ได้ใช่ไหม
อยากอีกีบักไว้
ลำเพลินว่า
ไปนะไปโลด
รออยู่นี่นะ
แม่จะไปไหมมันยากไม่ต้องไปหรอก
ว่ามันเดี๋ยวเรามันหัวอีกตัวนึง
ยายยายไหม
เนี่ย
ผมตายแล้วไปดอกสัน ยายจะไปประสัน
เดี๋ยวกิบมาแม่
ยายหวานอยู่ไหนยายหวานอยู่ไหน
ตอนรถคือเป็นหนาใสๆขาวๆอ่ะ
เนาะเป็นเป็นเป็นแบบเป็นแบบปังๆหน้าสดใสมากเลยอ่ะ
ขาวดี
เออ
ใสเลย
เอาอีหลีได้หนาแล้วใสใส อีหลีหนาหน้า
แหมบ่ได้บอกเหรียญนี่นี่
หน้าเด้งมาก เจ้าใส่อหย่าง
ไม่ได้ใส่อย่าง
คนมัน
ก็ใช้ปกติเนาะ
คนแบบว่ามันมีความสุขเนาะมันแบบว่า เอามีความสุขเว้ย
บ่ว่าสองสามมือหัน
เออ บอลน่ะเราใส่
บ่หนาแล้วใส่อีหลี
เรามาดิเดี๋ยวบอกแล้วบอกแก
บ่เป็นที่หมดซื่อๆบ่เนาะบ่เป็นที่หมดกดบ่เป็นถือตัวเอเปิดแอร์ซื้อบอกก็เป็นมึงนู่นมันจะสร้างมาก
สวัสดีค่ะ
แกโทรหาผมเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตีสองโทรหา
บ่มันบ่เห็นมึงแอร์มึงยังนี่เลย
ไปญี่ปุ่นขึ้นไปดู
เออฮะค่ะไอ้นั่นรีโมทแอร์บ่เปิดความเย็นไหม
ไม่ใช่ปรับดูแล้ว
โทรหาผม
เอาไปมึงเอาไปมึง
นี่บทสามปัญหาดิ
คอมมาทำงานแล้ว
มันมันไม่เย็นเลยปรับปรับแล้ว
เฮ้ยหลังว่ามาหั่น
นี่เกี่ยวหนามา
เออที่สามอ่ะมันจะตรวจว่าแหลมแป๊บนึงด่วนเลย
นี่ไอ้
จังสิบ่ จังสิตัวเนาะ
แค่ทายแก้วน้ำมาเลย
จังสิบ่
เออ
ยกขาขึ้นมาเลย
กำแม่กำกำปั้นแม่เออ โอ้มันคือมาเถ่าแท้
มาเท่า
พี่ รักน้องไหมพี่
เอามา มาอยู่บ่ เดี๋ยวกระดำเบียกระด
ยี่สิบแปด
พอจะไป ไปใส่คือใส่รองเท้าเท่แถมมื้อนี้ อยู่ไปใส่ มีภารกิจติ
คู่นี้บริษัทเอาคู่นี้ดีกว่า
มา
คู่นั้นเป็นอย่าง
คือพี่คิม
สายมันอยู่ยาวเบิด สายยาวเบิด เอาแป้งทูออกก็ออก
โอ้กินโอ้กินกล้วยจ้างหัก
แทน
มาช่วยดูหน่อย
ตกเด้อลูกตกเด้อตกนะ
อันนั้นไส้อิ๋วมวนออกหรือมวนเขา
ไปดึงไปดึงไปดึงไป
หมวดออกข้างนอก
เดี๋ยว
ออกข้างในวะอันอันนอก
มันออกข้างนอกก็จูกันทั้งสี่แล้วมันออกนอกเออมันออกนอกจูกันทั้งสี่แล้วมันออกนอก
อย่าลืมปวดเตอร์สาวหน่อยเด้อเบนปวดเตอร์สาวหน่อย เออ
ไม่ใช่นะตัดอันนั้นบอสให้คลิปคลิปให้บอสอยู่
นั่นล่ะเราบ่ทันดอกเราขออาทิตย์หนึ่งพุ่น
ผ่าข้ามามีก็
ตัวไปจัดการเลย เราคุยกับเฮาแล้ว เราว่าอาทิตย์หนึ่งจังสิแล้ว มันสิเปิดว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดอาทิตย์หนึ่งเด้
เอาแบบเข้ามา
นั่นดิอันนึงมัดเอวอันนั้นละมัดหัว
หมอพื้นนี้
ทั้งมัดหัวทั้งมัดเอวเอ้า
มันบ่เขียนอะไรเราเขียนดำๆก็นี่ไปอีกหนวด
เอาไปไทยที่ยังลูกยัง
เมื่อนี้อ่อนหนวดไหม
เออ
โอ้
ถูกต้อง
เนี่ยพักเนี่ยยัง
อ่า
โอ้นิกกี้เยี่ยดีแท้
ดีให้ดีให้ดีเดี๋ยวผ่าเข้ามาอีกพื้นหนึ่งดิอีกนึงเออพื้นหนึ่งมันเอวพื้นหนึ่งมันนี่
เอาไหมเด้อเจ้าเป็นยังไง
ดูจะของเรา
เลี้ยงมาจี
หมดได้ก็เอาจากของรอนะแต่ว่ามีจากของรอกับโมเหรียญนะโอ้
เออ
คือคือ